เดี๋ยวเราจะพูดจั่วหัวก่อน
สวีดัสสวัสดีพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมที่กำลังชมไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ห้าสิบกว่าคนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้มี ตอนนี้เรากำลัง sound check นะฮะอยู่ที่ จังหวัดที่ตลกชอบเล่นอุตรดิตถ์อีตา กำลังแต่งตัวครับพี่เจอกันครับคืนนี้ครับอุตรดิตถ์สองร้อยกว่าละ นี่นะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงบ๊อบบี้แบบสดๆนี่
ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับเพลงที่มีชื่อว่าไม่อยากจะโชว์นะครับ เดี๋ยวซ้อมเลยวันนี้
เดี๋ยวจัดให้ฟังแบบสดๆเลย
เพิ่งปล่อยเมื่อกี้เมื่อกี้เลยฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรากำลัง check sound อุตรดิตถ์เจออย่างแน่นอนนะฮะ สามร้อยกว่าละมานะครับผม มากันครบนะครับวันนี้ บอลบ้องแบว นะฮะเงาะแงะแงะ นะฮะ ปีปอเปียะ อารามโอเอ นะครับโอมแอะแอะ นะฮะ แล้วก็ นาเบนบิงโก แล้วก็นี่นี่นะครับผม นี่ ชื่อ แบงค์แบงค์บุยบุย นะฮะ นี่ก็แบงค์คีย์บอร์ดนะฮะ นะครับผม นะฮะแล้วก็นี่วีมวอลแวร์
ครับสวัสดีครับโอ้ยแป๊บเดียวเองอะขออีกสองวิพี่ขออีกสองวิ
ได้อย่างแน่นอนนะ คืนนี้นะฮะ นะฮะครับผม
อีกสองวิก็ได้แป๊บเดียว
นะฮะ เบิร์ดแบร์เบอร์ อ่ะมาฟังเพลงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพลงนะบ๊อบบี้ด้วยนะ วันนี้อยู่อุตรดิตถ์ครับผม พี่แอนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แอนครับอ่ะ check sound คืนนี้ก็จะเอ่อเจออย่างแน่นอนนะอุตรดิตถ์นะครับผม มาฟังเพลงจากบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ
ไม่อยากเจ้าชู้ก็แค่ในโลกหลายใบขอโทษทีนะคงไม่ได้ล นใจใครถ้าเธอไม่สนก็คงต้อง say goodbye อยู่ต่อเลยนะไม่มาร้องไห้ฟูมฟายทักมากันเยอะแล้วจะให้เลือกยังไง ก็คุยหมดนะพอดีว่ามันทักใจนะตามไม่เป๊ะเจอแล้วมันเราใจไม่ไม่เลยนะที่ใครจะว่ายังไง
น้องการน้องการ น้องการหลวงพ่อกลวย
ผมเป็นธรรมดาที่ใครจะมองก็ว่าไม่แฟนมันก่อนเคยพบรักแท้สุดท้ายก็เจอฟังลองเคยเป็นคนที่ดีกลับโดนทำร้ายจนเจ้าไม่ยอมแค่ส่งจะชูตั้งตาเท่าไหร่ก็เข้ามาลอง
โอ้ยเธอฉันเข้าใจคนอะไรไม่รู้รู้ไกล เจ้าชู้ที่มองว่าใจแซ่บอะไรอย่างนี้มาเมื่อวานใจ
ไม่อยากเจ้าชู้ก็แค่มีโลกหลายใบขอโทษทีนะถ้ามันไม่โดนใจใครถ้าเธอไม่สนก็คงต้อง say goodbye อยู่ต่อเลยนะไม่มาร้องไห้ฟูมฟายทักมากันเยอะแล้วจะให้เลือกยังไงก็คุยหมดนะพอดีว่ามันทักใจหน้าตาไม่เป๊ะพอเจอแล้วมันเราใจไม่ไม่เลยนะที่ใครจะว่ายังไง อยู่กับเธอแล้วใจมันเต้นแรงอยากให้เธอดูแลและทุ่มเทร่างกายของฉันไม่มีราคาแพงแค่เธอเสน่ห์ก็ขอสองแรงเป็นเธอไม่มีก็จะชอบแบบนั้นแต่เธอไม่จะโดนหลายรอบจนอยู่ตอนนี้ผมออกออกกันคือชูเธอนะครับ ขอบคุณดอลลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณกล้องดอลลี่ฮะ นี่แม่ zoom in zoom out นะ ผมเป็นธรรมดาที่ใครก็มองว่าไม่แฟนเมื่อก่อนแค่พบรักแท้สุดท้ายก็เธอปลอมลองเคยเป็นคนที่ดีกลับโดนทำร้ายจนเจ้าไม่ยอมแค่ส่งจะชูตั้งแต่เท่าไหร่ก็เข้ามาลอง
โอ้ยเธอฉันเข้าใจคนอะไรไม่รู้รู้ไกล เจ้าชู้ที่มองว่าใจแซ่บอะไรอย่างนี้มาเมื่อวานใจ
ไม่อยากเจ้าชู้ก็แค่มีโลกหลายใบขอโทษทีนะถ้ามันไม่โดนใจใครถ้าเธอไม่สนก็คงต้อง say goodbye อยู่ต่อเลยนะไม่มาร้องไห้ฟูมฟายทักมากันเยอะแล้วจะให้เลือกยังไงก็คุยหมดนะพอดีว่ามันชัดใจหน้าตาไม่เป๊ะพอเจอแล้วมันเราใจไม่ไม่เลยนะที่ใครจะว่ายังไง อยู่กับเธอใจมันเต้นแรงอยากให้เธอดูแลและทุ่มเทร่างกายของฉันไม่เป็นไรก้าวไปแค่เธอเสนอมันเธอสองแรงเรื่องเธอนี้จะชอบกับแฟนอย่างเธอแล้วจะหลายรอบจนตอนนี้ออกออกออกคือเธอนะครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเข้าไปฟังเพลงไม่อยากเจ้าชู้นะบ๊อบบี้ด้วยนะทุกคนนะ นะครับผม
ฝากด้วยนะครับ เพลงไม่อยากเจ้าชู้นะครับ เพิ่งปล่อยไปเมื่อหกโมงเย็นที่แล้วนี่เองนะคะ ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนนะฮะ
อุตรดิตถ์ครับอยู่อุตรดิตถ์ครับ Sound check กำลัง sound check อยู่ครับ sound check อยู่ครับ
ไม่อยากเจ้าชู้ก็แค่
ลองซ้อมไหมไหม ลองซ้อมไม่เล่ไหม
หลายใบ
ไม่เล่ เวลาได้อยู่ป่ะ โอเค มาขอลองไม่เล่หน่อย
พี่ งั้นปิด พี เอ ปิด พี เอ เอาเฉพาะข้างใน
มา
เดี๋ยวอะไรก่อน
สวัสดีเจ๊หนึ่งบางปูด้วยนะสวัสดีครับเจ๊หนึ่งบางปู แม่เจียมสวัสดีครับแม่เจียม แม่สวัสดีครับแม่ แม่เจียม วันที่ยี่สิบสองตุลาเจอกันนะแม่นะ วันนี้หนูอยู่อุตรดิตถ์ครับอุตรดิตถ์
แต่เราคิดอยู่ว่าจะเข้าโอไม่ดอกครับเอาเอาเข้านี่ก็ได้ได้ไหมครับเข้านี่ก็ได้เพราะโอไม่ดอกคุณเมืองก็ได้ ว่า
เจอกันหน้าเวทีได้ครับได้ครับ
แต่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 ผู้หญิงห้ามเต้นเลย
มันเริ่มตั้งแต่เพลงอะไรนะ เริ่มตั้งแต่เจ็บใจจังป่ะ
เจ็บใจจังครับ
เจ็บใจจัง เจ็บใจจังบ้านไฟดับคอพับ อย่าไปน่ารัก แล้วก็ร้องสวนก็ฉันคือเมียน้อย แล้วแล้วก็
อ่าโอเคโอเคครับพี่
ตรงกลางเต้นพร้อมกันต่อด้วยตลกอ
คุกเจ็บใจจัง
เอาก็เป็นโอไม่ดอกลำดวนครับ
เจออีกแล้ว
เฮ้ยมึงเดินมาตอนไหนวะ
เจ็บใจจัง intro intro ฮุกครับ
เรียไล่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวสิบเก้าไปเก็บอีกทีนึง อุตรดิตถ์เจอกันนะครับผม
มาเลยลองดูเลยครับ
อ้าวมา
คืนนี้พบกันนะครับผมอุตรดิตถ์นะครับใครว่างมาเจอกันนะครับ
เจ็บใจโว้ยที่รักหวาน มันต้อง
ต้องลงถ้ามันต้องลงหนึ่งนอกจากขึ้นเนี่ย
อ๋อเข้าฮุกอย่างเดียวเลยอะฮุกแล้วไปฮุกแล้วไปใช่ไหม
ถ้าถ้างั้นโซโล่เราก็ลงหนึ่ง เออหรือไม่ก็เป็นโซโล่กลาง ยังพอได้แต่ว่าเดี๋ยวจะไปนั่นเนี่ยเจอแต่คนไม่รักดีต้องตะฮุกเข้าเอาต้องตะฮุกเข้าแต่ว่า
อ๋อ เดี๋ยวเขาเขาเจอแต่คนไม่รักดี
โซโล่หัวสวยแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบที่ได้บิวด้วยแล้วเราก็ลงหนึ่งปึ้งแล้วแต่พี่บอลจะขึ้นแล้วเจ็บใจ เออเมื่อกี้เออเมื่อกี้ใช่ เพราะว่ามันลอง
ยากไปน่ารักพอพอฮุกคอ
ได้แล้วลงหนึ่งไป
เจอแต่คนไม่รักดี
จบใช่ปะขึ้นมาเลย
เข้านี้ก็ได้นะเพราะว่าคอร์ดมันชัดแล้ว
เจอแต่คนไม่รักดี
เจ็บใจโว้ย
แล้วก็ร้องส่วนเมียน้อยขึ้นมา
เราก็โซโล่
เต้นแล้วก็ตลก
หลังจากโซโล่มันจะเข้าฮุกไม่ได้เนี่ยคุยกันถึงตอนนั้นไงไม่ใช่ก็เมื่อกี้ลองแล้วถ้าถ้าเมื่อกี้ไปเลยไม่ได้
อินโทร
ลงหนึ่งก็ได้เมื่อกี้เราโซโล่สุดไปแล้วไง แต่ว่าจะชินหรือเปล่าต้องลองซ้อมดู
อ่ะลองดู มา เจ็บใจโว้ยที่รัก เจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ผีแต่ก็ยังว่าไงหรือจะเอา
นี่ก็ลองฮุกไปเลยดีกว่า
เจ็บใจโว้ย
รักพระอ้าวโอเคมา เจ็บใจโว้ยที่รักควาย เจ็บใจโว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแม่ตายมีอีกไหมดีกรีชงมาสาใจโว้ยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา ที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแม่ตายมีอีกไหมดีกรีชงมาสาใจโว้ยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตาแก้วต่อมา ขอกินเพียวเพียวขอให้บ้านไฟดับทุกคน โอเค บทเพลงจาก การประพันธ์การแต่งจากบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ
ขอให้บ้านไฟดับให้เธอหลับฝันหายขอให้แฟนมาขอผู้ชายที่คนเมื่อคืนอกหักอย่างเรือนนอนตื่นก็ไม่มีใครเอา ขอไม่มีพ่อให้ผู้ชายเขามี มาล้านปีชีวิตนี้ไม่มีแฟนเสียเงินเป็นแสน จบเลยนะ รถแฟนที่เท่ๆแล้วก็พอพักพอพัก เมื่อกี้เข้าหนึ่งเลย
อันนี้
เข้ายกเลย
พี่พี่บ๊อบบี้โซโล่ใช่ไหม
ไม่ เมื่อไร
แต่ขอให้บ้านไปดักพี่บ๊อบพี่บ๊อบแล้วกันนะ
อ่าขอขอให้บ้านไฟดับจะร้องแค่นี้นะ
ได้
สั้นๆพอฮุกเดียวเลย ตอนแต่นี้
สู้ๆ
การล้านปีชีวิตนี้ไม่มีแฟนเสียเงินเป็น
ครับหัวใจพี่บอลด้วยนะครับ เจอกันครับคืนนี้ใครอยู่อุตรดิตถ์มาเจอกันนะครับ
ทดแทนที่จะแท้รักเราขอพัก
บทเพลงขอพักจากบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ
ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมเข้ามาได้เจอกันนะครับ
เอาแฟนคุณขอพัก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 แฟนคุณขอพัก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 แต่ตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณดังน็อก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 ดังสต็อปตับตับตับรีบมารับต่อ พักไปตีกัน
เอาโทเอาโท เฮ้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  Put your hands up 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 Put your hands up
แล้วก็เข้าอย่าไปน่ารัก
ใช่ แล้วย่ำอะไร
ตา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 
ทิ้งของต่อไป
แล้วก็เข้าหนึ่งเลย
ที่แล้ววะ จี จี เริ่มซี จี จี
เอาเอาโทเอาโทครับ
เขาออกมานั่ง
อย่าไปน่ารักใครนะไอ้เต้าของฉั ของฉันห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันละลา
ใช่ครับวันนี้เจออุตรดิตถ์นะครับ
ย ยอมทำทุกอย่างรักทุกใบให้เธอยืนหนึ่งจบแล้วเอาโทเอาโทเอาโท โอ้ไม่ดอกลำดวนเราจะไม่ย้อนกลับว่าเราจะรักกันในวันวันไม่อาจผ่านไฟเขาคือไฟในกองแต่เจ้าบอกว่าที่ทุกเขาหาเราใช้ความเพื่อ ความความจะเป็นมา
ขอรักที่เธอสุดใจสุดใจตลอด
วาสนาเรามีน้อย
ตลอดมา
เจ้ามีรักใหม่ฉันไม่ลืมรักเก่าคำว่ารักรักรักเจ้าเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันในเราเรานั้นจำได้ไหมเจ้าเองก็เจ้าพี่หรือไม่ก็พี่จะไว้ไม่รู้
คือใครคือใคร เพลงน้อย
One, two, one, two, three, four. สุดท้ายคงต้อง intro intro ตลอด อินเข้า intro เลย
สุดท้าย
สุด เอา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 ของเมื่อกี้กันแหละของเมียน้อยอีกรอบนะ
คงต้องยอมจำนน เป็นท่าเต้นอันนี้เป็นท่าเต้น สุดท้ายคงต้องยอม
สุดท้ายก็ได้